ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
วันนี้นะฮะจะมาสอนเทคนิคการตั้งโซ่รถจักรยานยนต์นะครับผม โซ่รถจักรยานยนต์นะฮะตามคู่มือแนะนำให้ตรวจเช็คทุกๆห้าร้อยกิโลเมตรนะฮะแต่เราไม่เจอปัญหานะฮะเวลาเราตั้งโซ่ขับเคลื่อนเนี่ยบางทีตั้งเสร็จความตึงโอเคแล้วแต่เอารถลงมาอยู่ๆมันตึงนะฮะเคยเจอไหมผมว่าน่าจะมีคนเคยเจอบ้างแหละถามว่าเป็นเพราะอะไรนะเพราะว่าโซ่ทั้งหมดเนี่ยทั้งเส้นเนี่ย มันตึงไม่เท่ากันนะครับผมถ้าในวิดีโอเนี่ยตรงกลางมันน่าจะประมาณตรงนี้นะฮะ ผมจะลองหาดูแล้วกันว่าจุดที่ตึงที่สุดของโซ่คือจุดไหนนะฮะ เราก็ลองขยับขยับแล้วลองกดกดดูว่าจุดที่ตึงที่สุดอยู่ตรงไหน เราก็จะเจอจุดที่หย่อนที่สุดด้วยนะฮะแต่เราจะใช้จุดที่ตึงที่สุดในการตั้งนะครับผม ประมาณตรงนี้นะฮะ จุดนี้คือจุดที่โซ่รถผมน่าจะตึงที่สุดนะของรถคันนี้นะฮะเพราะว่ามันถึงเวลาที่ตั้งโซ่แล้วมันจะหย่อนเยอะไปหน่อย จุดนี้คือจุดที่ตึงที่สุดของโซ่นะฮะเราก็พยายามอยู่ตรงกลางแล้วเราก็ตั้งจากจุดนี้ จะทำให้เวลาเราเอารถลงมาจากขาตั้งคู่ก็จะไม่มีปัญหาด้วยและจะไม่มีจุดที่ตึงเกินไปถ้าไม่เชื่อแล้วเราลองแรนดอมดู โดยที่เราไม่หาจุดที่ตึงที่สุด แบบที่เราคุ้นเคยกันคือเราอยากตั้งตรงไหนเราก็ตั้งของเราไปมาตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะลองตั้งโซ่ให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่หาจุดที่ ตึงที่สุดของโซ่ก่อนวิธีตั้งโซ่ผมไม่สอนนะฮะเพราะว่าน่าจะทำเป็นกันทุกคนอยู่แล้ววันนี้เราจะมาบอกแค่เทคนิคนิดๆหน่อยๆพอนะครับผม หลังจากที่ผมปลดตัวล็อกหางปลานะระยะฟรีเราก็ตรวจเช็คดู นะครับระยะฟรีของรถแต่ละรุ่นในคู่มือจะมีบอกนะฮะหรือที่บังโซ่หรือ swing arm แล้วแต่รุ่นนะฮะมันจะมีสติกเกอร์บอกอยู่ ว่าระยะฟรีประมาณเท่าไหร่นะครับผม อย่างของคันนี้นะฮะจะอยู่ที่ประมาณ นิ้วครึ่งนะครับหรือสามสิบมิลนะฮะระยะฟรีวัดจากกึ่งกลางโซ่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมล็อกซ้ายขวาก่อน แล้วจะทำให้ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น และเพื่อความสมจริงนะฮะผมตั้งหางปลาเรียบร้อยผมจะ ทำการ ล็อกแกนล้อด้วย ประมาณนี้นะฮะ ตอนแรกที่เราหมุนแล้วเราลองหาจุดตั้งโซ่ในต้นคลิปเนี่ยมันหย่อนทั้งเส้นถูกไหมจะมีจุดหนึ่งที่มันตึงนิดๆหน่อยๆอาจจะดูไม่ออกแต่ถ้าเราตั้งตามความเคยชินอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยอันนี้คือตั้งแล้วนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่แม่งโคตรตึงเลยเดี๋ยวลองดูกันเนี่ยตึงเป๊ะเลยเห็นไหมความตึงของโซ่เนี่ยถ้าผ่านการใช้งานเนี่ยตึงเปี้ยเลยจากเมื่อกี้นี้ที่ยังพอ ให้ตัวได้ย้อนไปใหม่ ตรงนี้ให้ตัวได้เห็นไหม ถ้าเราตั้งตามความเคยชินของเราเราตั้งปุ๊บเราไม่สนใจอะไรเลยเราไม่หาจุดที่ตึงที่สุดของโซ่ก่อนเราจะเจอแบบนี้ อยู่ๆโซ่มันจะตึงเพราะว่าโซ่ทั้งเส้นเนี่ยมันยืดไม่เท่ากันจังหวะที่เกิดการยืดเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างนะฮะ เพราะโซ่ขับเคลื่อนเนี่ยมันก็จะหมุนตามล้ออยู่เรื่อยๆนะครับเนี่ยตึงอย่างนี้เห็นไหม โซ่ขับเคลื่อนมันหมุนตามล้อเรื่อยๆจังหวะที่เราสับเกียร์หรือเราลากเกียร์มาแล้วเราจังหวะสับเกียร์เนี่ยจังหวะที่มีการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยชุดนี้จะมีการดึง แรงดึงมันมหาศาลมากโซ่ขับเคลื่อนที่ถูกแรงกระชากบ่อยๆนะฮะบางจังหวะอาจจะถูกกระชากในช่วงนี้ ดูจากคลิปก็ได้ บางจังหวะอาจจะถูกกระชากจากช่วงนี้ จุดที่ถูกดึงก็คือช่วงบนนะฮะเพราะว่าจุดที่อยู่บนเนี่ยมันจะตึงหน่อย เพราะส่วนใหญ่เวลาโซ่หย่อนเนี่ยมันจะหย่อนจากท้องช้างตรงด้านล่างนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวิ่งไปเรื่อยๆแล้วเรามีการใช้งานไปเรื่อยบางทีขี่รุนแรงบ้างไม่รุนแรงบ้าง ลากเกียร์กันบ้างแรงกระทำที่ทำกับโซ่เนี่ยก็จะไม่เท่ากันความตึงมันเลยไม่เท่ากันทั้งเส้นเนี่ยเนี่ยตึงเนี่ยเห็นไหม จุดที่หย่อนก็มีตรงเนี้ยเนี่ยตัวนี้กำลังดีเลยเทคนิคในคลิปนี้ก็เลยเป็นการบอกว่าให้เราหาจุดที่ตึงที่สุดของโซ่ก่อน ถ้าเราเจอจุดที่ตึงที่สุดของโซ่ปุ๊บแล้วเราตั้งจากจุดนั้นโซ่ทั้งเส้นนะฮะเราจะไม่เจอจุดที่มันตึงเกินไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองหาจุดที่ตึงที่สุดใหม่นะฮะเพราะว่าตอนนี้มันมีการตั้งโซ่ไปแล้ว เดี๋ยวทำให้ดูว่าถ้าตั้งจากจุดที่ตึงที่สุดของโซ่ให้มันพอดี ทั้งเส้นจะเป็นยังไงเมื่อเราตั้งจากจุดที่ตึงที่สุดของโซ่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมลองไล่ให้ดู มันจะไม่มีจุดที่ตึงเกินไปแล้ว โดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะพยายามหาจุดที่ตึงที่สุดก่อนแล้วตั้งจากจุดที่ตึงที่สุดของโซ่นะฮะ จะทำให้ความตึงทั้งโซ่เนี่ยพอดีพอดีนะฮะไม่อย่างนั้นก็จะเจอจุดที่ตึงเกินไปนะครับผมเคล็ดลับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบเรื่องราวลักษณะแบบนี้นะฮะก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจบอกเราหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ